งหุ้นเด่น DW แรง สนับสนุนโดย Macquarie DW28
พูดคุยกับทางด้านของคุณเดชธนาฟางสะอาดนะคะ จากบริษัทหลักทรัพย์พายจำกัดสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีครับพี่หมวยครับ
ค่ะ ก็หลังจากกำหนดกลยุทธ์การลงทุนนะคะ การเทรดในตลาดฮั่งเส็งไปแล้วนะคะสำหรับหุ้นเด่นที่ดูแล้วน่าจะมีโอกาสที่จะเข้าไปจับจังหวะเทรด หรือว่าดูแล้วมีupside หรือว่ากราฟสวยนะคะ สัปดาห์นี้แนะนำเป็นตัวไหนดีคะ
ครับ จริงๆถ้าเอาแบบชาวบ้านชาวบ้านเลยนะพี่ก็คือจริงๆเราเล่นได้ทุกตัวเลยเพราะว่าภาพของตลาดฮ่องกงกำลังเป็นลักษณะของการฟื้นตัวต่อเนื่องมันก็จะส่งผลให้หุ้นทุกตัวเนี่ยขึ้นนะครับทั้งหมดทีนี้ขึ้นมากขึ้นน้อยเนาะเรามียกตัวเด่นมาสำหรับวันนี้ใน paper ถ้าใครติดตามในส่วนของ paper ของทาง Macquarie นะครับที่ออกอยู่แล้วทุกเช้านะครับก็น่าจะได้รับกำไรไปส่วนหนึ่งแล้วแหละนะครับเพราะว่าตอนตั้งแต่เช้ามันก็เปิดแล้วก็ perform ต่อเนื่องขึ้นมาคือไหตี้เหลานะครับผมไม่แน่ใจว่าได้เคยไปทานในส่วนของร้านนี้หรือยังเพราะว่าตอนนี้ในประเทศไทยก็มีสาขาแล้วด้วยนะครับเป็นลักษณะเหมือน
ค่ะ ใช่เมืองไทยก็มี
hot pot
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยก็คือลักษณะของกราฟก็ฟอร์มตัวขึ้นมาจากข้างล่างนะครับแล้วก็จ่อที่แนวต้านนะถ้ามุดลุ้นนะครับให้ผ่านแนวต้าน breakout ก็จะเปลี่ยนแนวโน้มโดยสมบูรณ์แล้วก็เป็นขาขึ้นต่อเนื่องนะครับก็ให้นะครับตอนนี้อัปเดตต้านที่ล่าสุดเลยละกันนะครับตอนนี้ก็คือถ้าเกินตรง 17.52 เหรียญขึ้นไปก็จะเป็น new high แล้วก็เดินหน้าต่อเนื่องใครไม่อยากไล่ราคารอรับนะครับอาจจะพิจารณารอรับตรง 16 เหรียญ 15 เหรียญก็ได้นะครับเป็นลักษณะของการที่ เหมือนถ้าไม่ follow buy ตามไป ซื้อคอตามไปก็คือรอจังหวะเขาพักตัวแล้วค่อยเปิดซื้อคอทีหลังก็ได้นะครับประมาณนี้ครับ
ค่ะ รอย่อนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเบรก่แนวต้านก็ยกกรอบขึ้นไปด้านบนนะคะ
ใช ใช่ก็ follow ตามได้ใช่ครับครับ
ค่ะ ได้ค่ะ เป็นมุมมองเชิงบวกต้องกราบขอบพระคุณมาก ๆ เลยนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับพี่ครับ
ค่ะเป็นหุ้นเด่นนะคะ ตัวของไหตี้เหลานะคะ เป็นฮอตพอตนะคะ ที่ในบ้านเราก็มีอยู่หลายสาขาเหมือนกันนะคะ ซึ่งเขามีสาขาเนี่ยทั่วโลกเลยนะคะ แล้วก็ยอดขายเติบโตในเชิงของเทคนิคนะคะ จะดูได้จากสัญญาณการฟื้นตัวนะคะ กราฟเนี่ยตอนนี้มาชนบริเวณแนวต้าน ถ้าผ่านไปได้ก็จะ มีการขยับกรอบขึ้นไปเทรดด้านบนนะคะ เพราะฉะนั้นจะมี 2 กลยุทธ์นะคะ ก็คือเบรกตัวแนวต้าน follow buy หรือในกรณีที่ไม่ผ่านแนวต้านก็รอย่อและจับจังหวะเข้าไปซื้อหรือ long call ได้นะคะ ก็จะมีอยู่ในตลาดหุ้นไทยนะคะ เป็นตัว DW ของค่าย 28 Macquarie นะคะ ตัวนี้ค่ะมีชื่อย่อนะคะ HAIDIL 28C2303A ค่า Gearing 2.9 Sensitivity 0.19 นะคะ คุณเดชนาบอกว่าตลาดหุ้นในฝั่งของฮั่งเส็งฮ่องกงฟื้นตัวนะคะ อย่างต่อเนื่องนะคะจริงๆแล้วมีโอกาสที่จะเทรดได้หลากหลายตัวมากๆนะคะ แต่ว่าเบื้องต้นนะคะก็ อาจจะ selective เลือกกันไปเป็นรายตัวนะคะ ตลาดการฟื้นตัวในรอบนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสนะคะในการที่จะเข้าไปเลือกเทรดได้หลายตัวพอสมควรนะคะก็เป็นคำแนะนำ ล่าสุดนะคะที่นำมาฝากกันสำหรับหุ้นเด่นรายตัวนะคะที่เรียกว่ามีโอกาสในการเทรดมากมายเหลือเกินนะคะในตลาดของหางเส็งฮ่องกงนะคะท่านนักลงทุนสามารถที่จะ ติดตามการเทรด DW นะคะของค่าย 28 Macquarie ได้นะคะรวมไปถึงบทวิเคราะห์ทาง Line Search @thaidw หรือสแกน QR Code ทางมุมจออีกหนึ่งช่องทางที่ติดตามได้คือทางเว็บไซต์ www.thaidw.com ค่ะ
สนับสนุนโดย Macquarie DW28 ติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ ThaiDW